สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะทุกท่าน มาพร้อมกับรถกระบะสวยๆนะคะ Isuzu D-Max ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ปี 03 เครื่องยนต์ 3.0 SLX นะคะ มีเทอร์โบด้วยค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์บ้านๆเกียร์ธรรมดานะคะ ทรงสวยค่ะ ไมล์น้อยนะคะคันนี้ ราคา 159,000 บาท ผู้ขายรับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นนะคะ ท่านใดมีรถรุ่นอื่นนะคะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนมาใช้ Isuzu D-Max นะคะ สามารถไปเทิร์นกันได้นะคะทุกท่าน เครื่องดีสีสวย แอร์เย็น ภาษีพรบเต็มค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ กระบะสวยๆค่ะทุกท่าน ตะเข็บเดิมๆนะคะ ภายในค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เบาะหนังสีดำนะคะ สวยงามตามรูปเลยค่ะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ สนใจไปทดลองขับขี่กันก่อนได้นะคะ ที่หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ รถสวยพร้อมใช้ถูกใจท่านใดติดต่อเข้าไปได้นะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้กับผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ทุกท่านไม่ต้องผ่านนายหน้าหรือคนกลางให้เสียเวลานะคะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ